อ่ะ ในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ นะครับต้อง ขุนกันสักเล็กน้อยนะครับขุนกันเล็กน้อย ขุนกันเล็กน้อยนะครับเหมือนกับมีดละ มีดนะครับมีดพลาเนี่ยนะครับเราต้องฝนต้องรับ อ่า เด็กน้อยก็เหมือนกันนะครับ อ่าหลังจากที่ทานข้าวเที่ยงมาเรียบร้อย ขึ้นห้องเรียนนะครับเฉลย นะครับวิชาในภาคเช้าคณิตศาสตร์ ในช่วงนี้ ก็เลยให้ฝึกฝน ลับสมอง นะครับวิชาเบาๆในภาคบ่ายภาษาไทย อ่า อ่านะครับทำให้มีสมาธิ อ่านในใจเบาๆนะครับเรากำลังทดสอบนะครับ ในสถานการณ์โควิดทำให้เรานะครับ ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะครับเป็นปกติเพิ่งกลับมาหากันในสัปดาห์นี้ ใช่ไหม นะครับก็เลยต้องนะครับ ภารกิจในวันข้างหน้าของเราเนี่ยก็ ภารกิจในวันข้างหน้าของเรานะครับ เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที ก็ยังเป็น แผนงาน นะครับของเขาอยู่นะครับ เขาจัดมาเราก็ต้อง สนอง นโยบาย นะครับแต่สถานการณ์ มันไม่เอื้อนะครับให้พวกเรา แต่ก็ทำยังไงได้เราก็ต้อง นะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องฝึกฝนฝึกซ้อมกันนะครับ เรามาเรียนได้ตอนนี้แต่มาแบบไม่ประมาทนะครับ มาแบบไม่ประมาท ล้างมือนะครับสวมแมสนะครับ เว้นระยะห่าง อ่าติวสักเล็กน้อยนะครับ อ่ามีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัลให้ อ่าคืนวันนี้ตอนเย็นไปรับลูกสาว เดี๋ยวหารางวัลมาให้ใครได้คะแนนเยอะๆนะอ่าเหมือนกับที่ผ่านมา ตั้งใจนะครับใครได้น้อยได้มากก็ นะครับพยายามทำให้ดีที่สุด พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ อ่าเพราะว่าเราก็รู้เป็นที่ทราบกันดีว่า ในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายโควิดนะก็ยัง ระบาดอยู่นะครับ ก็ต้อง ดูแลตัวเองใช่ไหมครับคุณดิษ
ใช่ครับ
ดูแลตัวเองครับอ่า อย่าประมาทครับอย่าประมาทการอย่าตก อืม สู้ๆนะครับ ทุกคนสู้ไหมครับ อ่าสู้นะครับ สู้กับ สิ่งที่มันนะครับ อยู่ข้างๆกายเรานะครับ โรคร้ายขอให้ใจสู้นะครับ การเรียนเราก็ต้องเรียน นะครับ ถ้าสถานการณ์มันไม่เลวร้าย เราก็สู้กันต่อไป นะครับ พื้นที่อื่นๆนะครับ ยังยังมีนะครับ ยังมี คนติดเชื้ออยู่ แต่ของเรานี่ ขอให้พวกเราป้องกันนะครับ ฝากพวกเราไว้ อ่ะนะครับ ขอให้พวกเราตั้งใจนะครับ สู้ๆ สวัสดีครับ